ไปค่ะ เดินไปซอยนี้นะวันนี้ เดินเตามาแล้วค่ะ ก่อนจะเดินไป แวะดูดอกไม้สวยๆกันค่ะ สวยไหมคะ ดอกขุดเล็กแล้วค่ะนะ ขุดเล็กขุดเล็กขุดน้อย สวยงามมากค่ะ โอ้ มีเสียงนกด้วย นี่ เสียงนกค่ะ เสียงนก ดอกพุดเล็ก ดอกพุดเล็ก สวยค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆค่ะ ดอกเล็กๆค่ะ ดอกเล็กๆนี่ น่ารัก น่ารัก สวยค่ะ สวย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  สวยงามมากๆค่ะ นี่ดอกเล็กๆเขานี่ค่ะ นี่ ดอกเล็กๆ อันนี้บาน อันนี้แห้ง ภาพรวมทั้งต้น ไปค่ะไปว่าจะพาไปส่องปลานะคะ แต่แวะดูดอกไม้สวยๆข้างทางค่ะ จะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว บรรยากาศยามเช้านะคะ ดูท้องฟ้า บรรยากาศตอนเช้า อันนี้ก็ต้นจานนะคะเด้อ ต้นจานค่ะ ต้นจาน ต้นจาน ดอกจาน ดอกจานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ มันจะถึงแล้ว ดูกระรอกข้างบนหน่อย กระรอก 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 นู่น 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 หันแน่ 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 เนิน ข้างบนนู่นค่ะ นั่น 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 เออ น่ารักจังเลย จะไปไหนเนาะ นู่น ไปต่อ ไปต่อไม่ยอมหยุด ไปต่อเลยค่ะ นู่น ไปเลย ไปเลย ไปค่ะพี่น้อง ว่าจะพาไปชมปลานะคะ เช้านี้มาชมปลากันค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าจักเสียงนกเสียงหยังแล้วค่ะเนาะ ไปชมปลา ไปชมปลา อันนี้ยายวาดพาเข้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ สวนหม่องนี้ สวนร่มรื่นพักผ่อนตรงนี้ยายวาดพาไปแล้ว นี่ดอกแก้วเขาตัดกิ่งออกมันก็จะไม่ค่อยมีดอกค่ะ มันกำลังขึ้นใหม่นะคะ มันผึ้ง มันผึ้ง พอผึ้ง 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 ผึ้งหรือเม่มก็บ่ฮู้นะ ตัวน้อยๆนะคะเนาะ ดอกแก้วมันจะหอมนะพี่น้องเนาะ มันสิหอม นี่ ดอกแก้วดอกสวยๆ กำลังขึ้นใหม่ค่ะ เขาแต่งกิ่งนะคะ เขาแต่งกิ่งค่ะ แล้วผึ้งก็จะมาดมๆ เนี่ยค่ะ ดอกแก้ว ดอกแก้ว ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเขาแต่งใหม่นี่ค่ะ ตัด เขาตัด เขาตัด ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งยอด กำลังแตกดอกออกใหม่นะคะพี่น้อง เห็นไหม เพิ่งจะแตกดอกแตกยอดออกมาใหม่เพราะ นี่ค่ะ นะคะเพิ่งจะแต่ง ดอกกำลังออกค่ะพี่น้องดอกกำลังออกค่ะ ดอกกำลังออก ไปค่ะเดินเดินเดินต่อเดินต่อเดินต่อ วาดพาเดินต่อนะคะ ไปเก็บภาพดอกไม้สวยๆก่อน ไปดูปลากันนะคะพี่น้อง นี่ถึงถนนนี้แล้ว ถึงหน้าป้อมยามแล้ว ก็จะถึงบ่อปลาแล้ว ของเล็กๆนะคะของเล็กๆแต่ยายว่าพาเก็บภาพบรรยากาศก่อนจะไปชมปลากัน ยายว่าพาชมดอกไม้ก่อนค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแต่ เมฆหมอกบังมิด พี่น้องบ่สามารถจะมองเห็นเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เดี๋ยวว่าพาออกมาเดินตอนเช้านะคะ พี่น้องสวยไหม ค่ะสบายสบายค่ะ ก่อนจะไปดูปลา เดี๋ยวว่าพาดูดอกไม้สวยๆดูดอกชบาสีหวานๆก่อนฟังเสียงนกค่ะเสียงนก ชบาค่ะชบา ชบาสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เวียนหัวเด้อค่ะเด้อ พาแวะชมดอกไม้สวยๆก่อนจะไปดูปลานะคะ เสียงนกด้วยค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งสีนะคะเนี่ย สีนี้ก็สวยค่ะหวานแหววเลย ดอกชบา สวยค่ะสวยสวยสวย ดอกนี้ก็สวยค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปต่อค่ะไปต่อไปต่อนะคะ มาดูสีแดงค่ะสีแดงเป็นไงคะสีแดงประทับใจไหมคะสีแดง สีแดงสวยมากๆเลยค่ะ สวยค่ะสวย สวยจริงๆดอกใหญ่ด้วย ดอกใหญ่ด้วยค่ะสีแดงเนี่ย สวยงามสวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ ดอกชบาอันนี้ดอกอะไรคะเนี่ย นี่คือดอกอะไรคะเนี่ย เนี่ย เขากำลังออกเลยค่ะ สวยนะคะสวยนะคะดอกอะไรไม่รู้เนี่ย เสียงนกด้วยค่ะ ดอกนี้ใหญ่มาก ดอกนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย สวยค่ะ ไปค่ะไปดูปลากันได้แล้วค่ะ หันหลังกลับชมพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ยามเช้ากำลังโผล่ขึ้นมาค่ะ สวยงาม ท้องฟ้าวันนี้ ยามเช้าค่ะพี่น้อง เสียงนกก็มีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวว่าเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง สวยงามค่ะสวยงามไปค่ะไปดูปลากันนะคะ ไปดูปลาค่ะอย่าเวียนหัวเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะป้อมหน้านี่ค่ะใกล้ละจะถึงละ อย่าว่าพาเดินพาเดินพาเดิน เดินแวะชมดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ไปดูแต่ปลาเดี๋ยวก็จะเซ็ง เดินมาเดินมาแวะชมดอกไม้ด้วยค่ะ ชมดอกไม้ข้างทางด้วยนะคะ อันนี้ก็ดอก อย่างน้อยนี่พาแวะเบิ่งอีกกันนะ พาดูอีก เนี่ยค่ะโอ้นี่โอ้เฉาแล้วดอกอะไรเนี่ย เฮ้ยคือดอกซ่อนดอกอย่างเนี่ยหอมมากค่ะ จะเช้าแล้วค่ะพี่น้องจะเช้าแล้วค่ะดอกคุดบ่ คุดซ่อนบ่ เนี่ย มันจะเช้าแล้วค่ะมันจะเช้าแล้ว นี่ค่ะเอาดอกใหม่กำลังออก ดอกใหม่ก็กำลังออกค่ะยายว่าเห็นดอกไม้ไม่ได้ค่ะเก็บดอกไม้ก่อน โอ้สวยสวยสวยกำลังออกนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ดอกนี้ก็กำลังเฉา ดอกไม้ประดับดอกไม้ประดับ ไปค่ะไปต่อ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  ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง จะถึงแล้วจะถึงแล้วเนี่ยใกล้ๆนี่ และแล้วเราก็มาถึงป้อมจนได้มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาส่องนะคะ ส่องปลาค่ะส่องปลามาดูค่ะว่ามีไหมเดี๋ยวว่ามาฝั่งนี้ก่อนนะคะ สั่งมาฝั่งทางนี้ด้านนี้ก่อนว่ามีปลาหรือเปล่าไม่ได้มานานแล้วฝั่งนี้ โอ้ทำไมภาพมัน ย้อนภาพมันย้อนภาพมันย้อนภาพมันสวยเลย มีไหมพี่น้องมีไหมเห็นไหม โอ้ไปฝั่งโน้นทางโน้นไปทางโน้น ภาพดูไม่เห็นเลย มีอยู่ค่ะมีอยู่มีอยู่ โอ้โห มีอยู่นะคะแต่ว่า ขึ้นมาค่ะอีกลึกหนึ่ง มาส่องทางนี้มันย้อนแสงหรือเปล่า ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะเห็นไหมคะ ภาพมันย้อนแสงอยู่แบบพี่น้อง หลายอยู่ด้วยค่ะ โอ้ค่ะมันย้อนแสงตัวนี้ หลายอยู่ค่ะพี่น้องมีอยู่ค่ะ มี โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่แต่เขากระจายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นปลาคลองน้ำธรรมชาติคลอง ปล่อยน้ำเนาะค่ะเนาะ คลองระบายน้ำมีค่ะมีเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนมุมนะคะมันภาพมันย้อนแสง มาดูฝั่งนี้ค่ะว่ามีไหม ฝั่งนี้ปลาเล็กปลาน้อยปลาตัวเล็กจริงๆค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยค่ะ เต็มคลองเลยค่ะแต่ว่าก็เป็นกลุ่มกันนะคะเนาะ เยอะค่ะเยอะ เยอะแต่ไม่จับกลุ่มก้อนกันเลย แตกกระจายกันอยู่ ตัวเล็กมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะแต่ตัวเล็กมาก อันนี้ค่ะนี่ ตรงนี้นี่ค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่อยู่นี่แต่ไม่ขึ้นมาค่ะ ปลาเหมือนปลาดูดนะคะเนี่ย นี่ กินอาหารอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ ความย้อนแสงแล้วค่ะเนาะ ตัวเล็กตัวน้อยอยู่ทางโน้นค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยอยู่ทางโน้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเลยทางโน้นค่ะเยอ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 ะ เยอะเยอะพี่น้อง ปลาดูดหรือเปล่าคะเนี่ย มันขึ้นมากินอาหารเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ใครรู้ตอบยว่าด้วยค่ะปลาอะไรคะเนี่ยลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้ว กลัวกลัวกลัว นี่ค่ะ ดูมีเยอะอยู่ค่ะพี่น้อง แต่มันตัวหน่อยค่ะ โตสักที เขาก็สิไปน้ำน้ำเถอะเห็ดปากยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับนี่ตัวนี้หน่อยดำๆค่ะพี่น้อง ทำปากพุบพับพุบพับพุบพับอย่าว่าเอาข้าวมาให้ค่ะ นะคะพี่น้องมีอยู่นะคะนะ เต็มฝั่งเลยค่ะ นู้นเต็มฝั่งเลยค่ะ แต่เข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นู้นตัวใหญ่ๆนู่นปลาช่อนอยู่ใต้ใบบัวนู่น ตัวใหญ่ก็มีค่ะแต่เขาไม่ขึ้นมาเขากลัวคนเนาะ นู่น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 ลอยอยู่นู่น ตัวเล็กไม่โตสักทีตัวใหญ่มีแต่ไม่โผล่ขึ้นมาค่ะมีเราเห็นอยู่ในน้ำลึกๆตัวน้อยนี่เยอะมากค่ะพี่น้อง โอ้ยจะสิย้อนแสงกับปลายดอกแค่นี้เนาะ ภาพ ก็ได้สวยงามเลย ภาพไม่สว่าง ถ้าพูดตรงๆ น้องหมาไปไหนมาเลยคะ น่ารักจัง น้องหมาไปเดินมาค่ะน้องหมาน้องหมา น่ารักมาก นี่ว่าพาเดินอ้อมๆมันตัวเล็กมากเลยเลยพี่น้องพี่น้องสังเกตอยู่ใต้น้ำนะคะ ภาพย้อนแสงบ่ได้เลยค่ะ ไอ้ว่าไปถ่ายด้านโน้น อย่าเวียนหัวได้ค่ะเด้อปลาเห็นปลายุบยับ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 ตัวน้อยๆหลายขนาดแต่ว่า เขาใกล้ไม่ได้ค่ะ เขาใกล้แล้วก็สิยุบลงไปเลย ดูทางนี้สิภาพมันได้ไหม นี่ภาพไม่โอเคละ เข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะเข้าใกล้กลัว ไปหมดละ ไปหมดละไปหมดละ นี่ค่ะ นี่ถ้าเรามาจะหนีหมดเลย ถ้าเรามาจะหนีหมดเลยพี่น้อง ไม่ได้เรื่องเลยวันนี้ไม่ยอมโผล่มาเลย วันนี้ปลาไม่ขึ้นโอ้วันนี้วันพระ ใช่หรือเปล่า โอ้มีหน้าล่ะ เอามาแล้วก็โผล่ลงไปแล้วพี่น้องเต่า โอ้ยวันนั้นยังคุยกันอยู่เลยวันนี้จะกลัวทำไมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มีแต่ไม่กล้าโผล่ ทั้งปลาช่อนทั้งเต่าตัวใหญ่อยู่ใต้น้ำนั่น ไม่ยอมโผล่ขึ้นมา มีค่ะมีแต่เขาไม่ยอมเข้ากล่องนู้นเขาจะหลบไปอยู่ใต้ใบบัวกันหมด
เหมือนมีใครมาเก็บใบบัว
ไม่มีบัวเลย ต้นบัวเครือบัวดอกบัวไม่มี <laughs> ไม่สวยเลยวันนี้เขาเจ็บไปหมดละ
ยอดเยี่ยมไปไหนหมดอ่ะ มันก็มีคนเก็บเนี่ย
ใช่ ปลาก็ไม่ยอมเข้ามากลัวไง เต่าก็เหมือนกันวันนั้นขึ้นมาคุยกันเลยวันนี้เนี่ย
เนี่ยตัวใหญ่นี่
มดอยู่ใต้น้ำเนี่ย ไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเลย ปลาช่อนใหญ่ๆก็เยอะนะนุ่นเต่าคู่กับปลาช่อน เต่าคู่กับปลาช่อนฝั่งโน้น ทั้งเต่าทั้งปลาช่อนไปอยู่กันตรงโน้น โน่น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 
หลายตัวเลยนะ
แต่เขาไม่ยอมมาหา นี่
มองเห็น
ตัวเล็กกำลังมา ตัวเล็กๆกำลังมา โอ้ปลานี่เยอะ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  แต่บ่โผล่ขึ้นมาค่ะพี่น้อง เขาจะอยู่ใต้น้ำทั้งเต่าทั้งปลา วันนี้วันพระหรือเปล่าวันพระหรือวันโกนวันเนี้ย ปลาไม่ยอมโผล่เนี่ย ดูตัวเล็กๆตรงฝั่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยตัวนี้น้อยอยู่ฝั่ง หลายหลายค่ะ แต่ตัวนี้ก็วนเวียนอยู่นี่ไม่ไปไหนเนี่ย ปลาดูดหรือปลาอะไรไม่รู้ นู่นค่ะ เต็มฝั่งเลยตัวนี้น้อยค่ะพี่น้องทั้งปลาซิวทั้งปลา กระเดิดทั้งปลา สารพัดปลา โอ้โหคู่กันเลยนะคะเนี่ยคู่กันเลยนะคะเนี่ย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 คู่นี้คู่นี้เนี่ยเนี่ยไปแล้ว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  คู่กันเลยคู่กันเลย ไปไหนอ่ะ ปลาอะไรไม่รู้เนี่ยตัวใหญ่ข้างล่าง เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะคะ ไปแย่งอาหารปลาเล็กกิน เยอะอยู่เยอะอยู่แต่เขาไม่เข้ามาเขากลัว เขากลัวเขากลัวค่ะพี่น้อง เขาไม่เข้ามาเลยค่ะ แต่เต่านี่สิไม่น่าเชื่อ มันขึ้นมาเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไฟน้ำจอดๆป่ะเนี่ย เต่าเนี่ย มุดอยู่พื้นนู่นไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเลย นู่นนู่นตัวนี้น้อยเต่าตัวนี้น้อยนู่น ลอยละล่องอยู่นู่น แต่เต่าตัวเล็ก เต่าตัวน้อยๆเต่าตัวน้อยๆ ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้แต่ไม่ยอมขึ้นมาวันนี้ โน่นว่ายน้ำไปแล้วไปหลบอยู่ใต้ใบบัวกันหมดทั้งปลาทั้งเต่า ถ้าเราเดินเข้าไปตรงใกล้ๆเขาก็ไม่ถ่ายค่ะพี่น้องลงไปลงจมน้ำลงไปเบิดเลยค่ะ เนี่ยมองนี้แห้งร้ายค่ะเนี่ย ปลาคู่นี้สวยมากเลยปลาอะไรไม่รู้ เนี่ย เนี่ยปลาอะไรพี่น้อง สวยจริงๆค่ะปลาอะไร เนี่ยอยู่กับปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย ก็มันเป็นภาพย้อนกับปลายใหม่ปลายแค่ ข้างๆฝั่งนี่หลายเป็นหลายค่ะแต่ว่าเขาไม่มาเนาะ เขาย่านยายวาดไทย ได้คู่นี้ไม่ยอมไปวันนี้ เนี่ยคู่นี้อยู่ ไม่ยอมไป คู่นี้อยู่นิ่งเลยวันนี้ อยู่ปลาเล็กปลาน้อย โอ้ โอ้ สามตัว สามตัวเลยค่ะพี่น้อง สามตัวเลยค่ะพี่น้อง อยู่กับปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย ทางนู้นปลาช่อนใหญ่นู่นนู่นนู่นเราลองไปนู่น ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ปลาอะไร สามตัว ให้อาหารไปแล้วก็ไม่ยอมมาเข้ากล้องนะ ให้อาหารแล้วไม่ยอมมาเข้ากล้องนะปลาเยอะๆ ยายวาดกับว่าโหมีว่าสิท่าหยังนะพี่น้องเนาะ FC ทุกท่านทุกคน ขอกำลังแรงใจในเด้อค่ะเด้อ วันนี้พามาชมปลาตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะคะ ที่คลองนี่แหละค่ะคลองน้ำนี่แหละค่ะ คลองน้ำหน้าหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปยายวาดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งดำกด subscribe ให้ยายวาดด้วยเด้อค่ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปว่ายายวาดจะทำอะไรจะไปไหนจะ พาไปส่องอะไรนะคะพี่น้องอันนี้ก็ปลาหน่อยอยู่ใต้พื้นน้ำดำปึ๊ดเลยค่ะพี่น้องแต่เขาไม่ยอมมาเข้ากล้องค่ะ ปลาเยอะมากแต่ไม่มาเข้ากล้อง ภาพก็ไม่สวยย้อนแสงด้วย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ สวัสดีทุกท่านรับชมนะคะ bye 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 ค่ะ อยู่ใต้น้ำผมค่ะพี่น้องเห็นไหม นะคะ อยู่ใต้น้ำนู่นไม่ยอมโผล่มาให้เราดูเลย ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะ bye bye และสวัสดีนะคะ ไม่ยอมเข้ามาเลยลอยละล่องลอยละล่องอยู่นู่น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 เยอะมาก